หญิงพุทธพรินทร์กังวานภาคนะคะ จะขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในเพลงยามเย็น ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับในเมฆา ทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนเรือนอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณ เหมือนดังนภาไร้ทินกรแดดร้อนร้อนหากทินกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม แดดร้อนร้อนหมู่มวลพังมอนเป็นลอยลงตามลม เคล้าเคล้าพฤกษชาติชื่นเชยชม ชมสมตามอารมณ์ล่องเลยไป เลี้ยวลมโชยกลิ่นพันไม้โปรยเรื่อยร่วงห่วงอาลัย ยามสายันพลันพรากจากดวงใจ คอยแสงทองวันใหม่กลับคืนมา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนชื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณ เหมือนดังนภาไร้ทินกรโอ้ยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามไร้ความสว่างห่างทินกร ยามรักจำแต่ จรจากกันไป
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงยามเย็นจากเด็กหญิงพุทธรินทร์กังวานภาค